สวัสดีครับ มื้อนี้สิ มาสาธิตการปลูกผักหวานนะครับ ผักหวานกิ่งตอน ก่อนอื่นเราก็ต้อง ตัดเสือกออกด้วยครับนี่ ตัดเสือก พยายามอย่าให้ดินเขาแตกนะครับนะ แล้วมีก็คือบ่เขาแค่นี้ กรีดยังไง กรีดเลยครับ โอ้มีดบางไปเลยเอามา นี่ครับ นี่ เบิ้ง มาดูระบบรากเขาครับนี่ ค่อยๆกรีดนะครับระวังรากเขาด้วย อันนี้บ่จำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงได้เลยครับนะต้นแบบนี้ โอ้นี่เห็นไหม ไม่เป็นไรครับ ก็ลงแบบนี้นะ ให้เอ้ย เอาดินใส่ก่อน ให้ไอ้นี่มันเสมอดินนะครับเสมอดินอย่าเอาดินไปถมหลายนะครับ มาบีดบาดมือกันนะ ให้มันเสมอกับดินเดิมนะ นี่เอาดินลงไปยังสิ นี่แหละครับก็ไว้แค่นี้แหละ บ่ต้องร่องก้นหลุมนะครับห้ามเอาขี้งัวเอาหยังลงเพราะว่า มันจะทำให้รากเขาเน่านะครับ เดี๋ยวเราก็ ใส่นี่ครับใส่ฟาง ใส่เสือกฟางนี่กบ แค่นี้แหละครับ แล้วก็ ล่อพ่อ ต้นเขาเริ่ม รากเขาเริ่มเดินต้นเขาเริ่มมีออกใบนี่ มาจากใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ขี้งัวอัดลงไปเลยบ่นี่ ต้นเขา ยังขี้งามตอน ช่วงแรกๆนี่อย่าเพิ่งไปใส่หยังนะครับเด้อ ให้รดน้ำอย่างเดียว นี่ กบไปแบบนี้เลย แล้วก็รดน้ำ ครับ รดปัจจัยหลักก็คือต้องรดน้ำนะครับรดน้ำทุกวัน ทุกวันเลย ช่วงปลูกใหม่ๆนี่ให้รดน้ำอย่างเดียวครับบ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยัง ครับเบิ่งกำลังแตกดอกครับ ออกดอกออกใบแล้ว อย่างงามเลยครับ โอเคครับผม